สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเครื่องโรตารี่ ยี่สิบสี่ หัวนะคะเจ้าเครื่องนี้นะคะบอกเลยว่าเหมาะกับลูกค้าท่านไหนค่ะที่ใช้กำลังการผลิตเยอะๆ ต้องการผลิตแบบเยอะๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยกำลังการผลิตนะคะอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง แปดพัน ขวดเลยค่ะ เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องล้างบรรจุแล้วก็ปิดฝาในเครื่องเดียวบอกเลยว่าเครื่องเดียวนี้ครบเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนค่ะที่สนใจนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะมาชมภายในงาน Propak ก็ได้ หรือใครค่ะที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ออฟฟิศของเราได้เช่นกันค่ะนะคะสำหรับเครื่องนี้ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับเครื่องนี้เนี่ยคุณลูกค้านะคะสามารถล้างแล้วก็บรรจุแล้วก็ปิดฝาได้ในเครื่องเดียวค่ะล้างของเรานั้นนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเป็นล้างในส่วนของน้ำหรือในส่วนของลมนะคะ ตัวนี้ได้เลยค่ะนะคะ และจำนวนหัวคุณลูกค้าสามารถเลือกจำนวนหัวได้นะคะไม่ว่าจะเป็น สิบหก หัว ยี่สิบสี่ หัว หรือสูงสุด หกสิบ หัวเลยค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลยว่าอยากได้จำนวนหัวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ คุณลูกค้าอยากได้ option ตัวไหนเพิ่ม สามารถบอกเราได้เลยค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ทำในส่วนของน้ำที่มีชิ้นเนาะอาจจะมีชิ้นๆบ้างหรือว่าจะเป็นในส่วนของน้ำปลาร้าน้ำผลไม้ที่อาจจะมีชิ้นๆเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รับทำนะคะ ปกตินะคะ บางเครื่องนั้นอาจจะทำได้แต่น้ำเปล่านะคะ แต่ตัวนี้นะคะเรารับทำในส่วนของน้ำนะคะ ที่มีในส่วนของกากในส่วนของเอ่อเป็นชิ้นๆนะคะ ตัวนี้เราได้เลยค่ะและการทำงานของเรานะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มองในส่วนของอุตสาหกรรมค่ะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลย หนึ่งชั่วโมงได้ถึง แปดพัน ขวดนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่นะคะอยากได้เยอะกว่านั้นค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะนะคะนี่เข้ามาเพิ่มได้เลย ระบบการทำงานของเรานะคะ และรอบข้างของเรานั้นเป็นกระจกสวยงามค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้กระจกแบบเต็มใบนะคะ หรือว่าครึ่งใบค่ะลูกค้าเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของลูกค้านั้นมีความเค็มมีรสชาติเปรี้ยวอะไรยังไงนะคะ ตัวนั้นใช้ไม่เหมือนกันค่ะนี่เป็นไงล่ะเครื่องของเราสวยงามนะคะ สวยงามดูทนทานแล้วก็ในส่วนของประกันค่ะ ใครที่บอกว่าซื้อสินค้ากับเราไปแล้วนะคะกลัวในส่วนของซื้อไปแล้วเราทิ้งลูกค้าไม่มีปัญหานั้นแน่นอนค่ะ เรามีในส่วนของระบบ service นะคะ ยาวนานถึง หนึ่ง ปีนะคะหนึ่งปีนี้นะคะฟรีเลยนะคะ หรือหลังจากนั้นก็ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ หลังจากนั้นถ้าเครื่องมีปัญหาเราก็มีในส่วนของทีมช่างนะคะ คอยให้คำปรึกษาคุณลูกค้าสามารถวิดีโอคอลมาถามก็ได้ หรือจะให้ทีมช่างของเราไปหานะคะ ก็ค่าใช้จ่ายไม่แพงค่ะนะคะ หลังจากหมดประกันสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็ฝากในส่วนของเครื่องโรตารี่ค่ะ หรือใครที่สนใจสินค้าอย่างอื่นอย่างที่บอกค่ะว่า machconfill ของเรานั้น ไม่ได้มีแค่เครื่องบรรจุน้ำนะคะ เราก็มีในส่วนของเป็นแก้วนะคะ เป็นขวดก็มีคุณลูกค้าสามารถติดต่อมาได้นะคะ หรือใครค่ะนะคะที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาโปะแล้วนะหนึ่งจับหัวแล้วคุณลูกค้าขาไม่เป็นไรค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถนะคะเข้ามาที่ออฟฟิศของเรา หรือติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ ที่คุณลูกค้านะคะกำลังสนใจได้เลยค่ะ